เขาบอกว่าการแต่งรถก็จะเหมือนเจ้าของ คันนี้ต้องเป็นสายหวานแต่แอบซ่อนความดุดันไว้แน่นอนค่ะสำหรับคันนี้คือรุ่น xls สี่ประตูยกสูงค่ะ ราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็สไตล์การตกแต่งนะคะ อย่างที่โอบอกเลย ใครที่ชอบสีชมพูหวานๆเนาะแต่ว่ามีแอบซ่อนความดุดันนะคะ ความแข็งแกร่งดูคันนี้เลย เดี๋ยวส้มโอจะพารีวิวนะคะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอจะพาชมทีละจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีการตกแต่งเป็นชุดหน้าเหล็กของ Outlander นั่นเองค่ะ Outlander ก็มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับแข้งสีแดงค่ะ นี่เลย ที่อยู่ด้านล่างนะ ถ้าลูกค้าสั่งเป็นตัวชุดกันชนหน้าเหล็กของ Outlander ลูกค้าจะได้ตัวแข้งด้านล่างด้วยนะคะ อันเนี้ยจากกันเรื่องของหินกระเด็นเข้าห้องเครื่องได้ดีเยี่ยมเลย เห็นไหมคะว่าไฟที่อยู่ด้านข้างสองฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยนะ ในส่วนของ Outlander นะคะ ลูกค้าสามารถไปเพิ่มออปชันต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟที่อยู่ด้านหน้านะ ตัว Outlander เขาก็ทำให้พร้อมแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ เขาก็มีเตรียมให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาจากตัวกันชนหน้าเหล็กที่เราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าทรงนี้เขาเรียกกระจังหน้าทรงของเลนดอนนะคะ มาพร้อมกับ Ford ที่จัดทำสีพิเศษค่ะ สีนี้นะคะก็จะจัดทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีชมพูนั่นเองอ่ามาพร้อมกับไฟ mini light นะคะสามดวงแบบนี้เลย แสงสีส้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเส้นๆที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเราสามารถติดสติกเกอร์ได้ ลูกค้าอยากได้สีอะไรสามารถแจ้งส้มโอได้เลยค่ะ ถัดมาในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ด้านบนนี้เรามีการติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตให้ลูกค้าด้วย ก็จะเต็มฝากระโปรงด้านหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลย จัดทำสีดำด้านตัดกับสีดำเงา แล้วก็เพิ่มลูกเล่นนะคะ ใส่เป็นกระทิงสีชมพูนั่นเองค่ะนี้ สวยมากๆนะคะ อย่างที่โอบอกเนาะลูกค้าสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของชุดแต่งเองได้หมดเลยค่ะ ด้านบนหลังคาค่ะ นอกจากที่ลูกค้าจะติดราวหลังคาได้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งในเรื่องของตัว rack หลังคาที่เป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะนี่นี่คือ rack หลังคาของ Hamer นั่นเองค่ะ Hamer เรายังมีการจัดทำสีด้านข้างเป็นสีชมพูให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Hamer จุดเนี้ยมีไฟส่องสว่างให้ลูกค้าทุกทิศทางเลยนะคะ นี่ก็จะมีไฟสปอตไลท์สามารถกดแยกเปิดปิดสวิตช์ไฟได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถใส่สัมภาระด้านบนได้เลย ตัวนี้นะคะเราจะใช้วิธีการหนีบค่ะลูกค้าขาหนีบจะอยู่ช่วงนี้นะคะ นี่ก็จะหนีบทั้ง สี่ จุดเลยนะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าน้ำเข้าในตัว body รถนะคะ ในตัวห้องผู้โดยสาร อันนี้เรารับประกันได้เลยนะคะ ว่าน้ำไม่เข้าแน่นอนเนาะเพราะว่าเราทำออกแบบมาดีมากๆ สามารถหนีบได้แบบนี้เลยค่ะ ยกสูงให้เลยนะ สอง นิ้วค่ะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะส้มโอมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนกให้ด้วยนะคะ ใช้เป็นของออปชั่นเลยนะคะ ในส่วนของยาง เรามียางไซส์ใหญ่ให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที หรือว่า เอ็ม ที เนาะจับคู่กันกับตัวแม็กนะคะ ที่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้พิเศษมากๆ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ แล้วก็ออฟเซ็ตลบ ยี่สิบสี่ เรามีการนะคะทำสี ตัวล้อแม็กให้กับลูกค้าเพิ่มเติมด้วย จัดทำสีดำเงาเดิมทีแล้วนะคะ ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็ขีดสีเงิน ลูกค้านะคะ อยากได้สีชมพูทางเรานะคะ ทางส้มโอก็จัดให้เลยนะคะ จัดทำสีนะคะ พิเศษให้ลูกค้าก็คือดำเงาตัดกับสีชมพูนั่นเองค่ะ ซึ่งหวานมากๆนะคะ แล้วก็แอบซ่อนความโหดดุดันด้วย เพราะว่าเราใส่เป็นยาง เอ็ม ที ให้ เอ็ม ที สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ เลยนะ เป็นยางออฟโรดของแท้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบสไตล์ออฟโรดโหดๆเนาะใส่เบอร์นี้เฟี้ยวแน่นอนค่ะ นอกจากแม็กยางที่เราเปลี่ยนให้แล้วนะคะส้มโอมีการติดตั้งในตัวของซุ้มล้อให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ เป็นสีดำด้าน สติกเกอร์นะคะ ที่ลูกค้าเห็นโดดเด่นมากๆเลยนะ สีนี้เป็นสีชมพูหวานแหววเลยค่ะ ติดตั้งกับตัวรถสีดำซึ่งเข้ากันมากๆ โดดเด่นมากๆเลย ลูกค้านะคะ สามารถออกแบบลายสติกเกอร์เองได้ด้วยเนาะ อยากติดลายสาดโคมแบบเต็มแบบคันแบบนี้ก็ได้เนาะ ในส่วนของตัวบันไดข้างลูกค้าเห็นไหมคะ เรามีการอัปเกรดบันไดข้างใหม่ให้กับลูกค้าด้วย อันนี้เราใช้เป็นงานของ ที ดับเบิลยู ไอ ค่ะ เป็นบันไดข้างเหล็ก และที่สำคัญมีไฟส่องสว่างให้แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเปิดประตูนะ จัดทำสีให้นะคะ ให้เหมือนกันกับตัวรถที่ลูกค้าอยากได้เลยค่ะ นั่นก็คือสีชมพูนั่นเอง ของแถมมาตรฐานนะคะส้มโอติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะคะ เบ้ารองมือฟิล์มนะคะกันสาดนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึง liner ด้วยค่ะ เราก็ไม่ลืมนะคะที่จะใส่ roll bar ให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะนี่ roll bar ของ Outlander นะคะทรงสองชั้นมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็มีสปอตไลท์ด้วยนะคะของ Outlander มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ กันชนท้ายเหล็กแน่นอนค่ะ ก็ใช้งานของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะที่เป็นไฟสปอตไลท์ตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่กันเวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะคะ ไฟตัวนี้จะส่องสว่างทำงานทันทีเนาะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญ เราทำสีพิเศษนะคะทำห่วงเป็นสีชมพูให้ลูกค้าด้วยรวมถึงนี่ค่ะ หัวบอลนะคะ เราก็จัดทำให้ลูกค้าไปเลยค่ะ พิเศษมากๆเลยนะคันนี้เพิ่มเติมฝาท้ายนะคะ ใส่แบบ King Size ให้กับลูกค้าเลยค่ะ เป็นฝาท้ายแบบนูน King Series นะคะ มาพร้อมกับ Ford นะคะ จัดทำสีดำด้านตัดกับสีชมพูหวานแหววมากๆอะคริลิกนะคะ แล้วก็ยังใช้งานของสีชมพูอยู่นะ สวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้าย แน่นอนรุ่น xls นะคะ ทุกคันจริงๆค่ะ จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของไฟท้ายใหม่ให้กับลูกค้าหมดเลย คันนี้เช่นเดียวกัน เปลี่ยนไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะมาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้ไฟท้ายของลูกค้าดูดีขึ้นแล้วก็ดูเท่มากๆเลยค่ะและอย่างที่โอบอกค่ะ รถจะบ่งบอกมากๆเลยนะคะ ว่าใครเป็นคนขับขี่สำหรับคันนี้แน่นอนนะคะ ก็อาจจะมีความหวานแล้วก็ซ่อนความแข็งแกร่งดุดันไว้ในตัวค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้สไตล์รถนะคะ แล้วก็อยากได้ตกแต่งแบบนี้สามารถทักหาน้องส้มโอได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ